เขาเหมือนเขาอ่านใจเลยว่าเราอยากข้ามถนนนะเขาจอดให้เราข้ามทันทีเลยนะคนที่นี่ โคตรสวยดูวิวเลย โอ้ my god <laughs> โอ้โหโคตรสวยรถมันขี่ง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะแต่ผมชอบเสียงดูดใต้ถังว่ะ เรามากันที่ อี พี ต่อมานะครับที่เราจะได้ขี่รถ Moto Guzzi ถึงแดนต้นกำเนิด Moto Guzzi ที่มอนเดโลนะครับนี่จอดกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับรถที่ผมได้เลือกขี่นะครับนั่นคือ Moto Guzzi V แปดสิบห้า tt แต่ไม่ใช่คันนี้สีนี้แต่อยู่มุมโน้นนะครับต่อเนื่องสืบเนื่องจากคลิปก่อนนะครับใครยังไม่ดูคลิปชม Museo Museum หรือว่าดูบรรยากาศภายในงานย้อนกลับไปดูคลิปแรกได้แต่เดี๋ยวคลิปนี้เราจะต้องไปกันแล้วนี่รถผมคือคันนี้ อยากบอกเลยว่าอยากขี่มากอยากขี่มากนะดูขนาดรถเนี่ยแปดร้อยห้าสิบซีซีดูไม่ค่อยใหญ่นะ ผมว่าไซส์มันกำลังดีเลยแหละเดี๋ยว ลองคล่อมดูหน่อยละกัน เฮ้ยไม่สูงนะ ปลายเท้าไม่ได้จิกนะแบบอุ้มเท้าถึงสองข้างเลยนะครับ แล้วรถไม่ได้หนักเลยรถมันมีขนาดที่ค่อนข้างอึมนะถ้าเรามองจากบริเวณนะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นเครื่อง V ใช่ไหม แล้วถังอ่ะ มันเป็นครอบอย่างเงี้ยมันเลยดูให้มุมเนี้ยมันเลยให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันอวบอึม แต่เอาจริงถ้าเราไม่ได้ดูอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้นนะ อ่าเดี๋ยวเราสตาร์ทเลยนะสตาร์ทยังไงวะ บิดนี่จอสีด้วย กำคลัตช์อ๋อเข้าเกียร์หนึ่งอยู่นะครับ เข้าเกียร์ว่างก่อนกรึบ โอ้โห รถแบบ ผมชอบความเป็น สั่นไหวของรถ Moto Guzzi มากเลยนะที่แบบด้วยความที่เขาวาง engine แบบเป็นวางขวางนะครับ ปกติเครื่องยนต์มันจะมีการเหวี่ยงไปข้างหน้าหรือเหวี่ยงไปข้างหลังครับอันนี้เขาจะเหวี่ยงออกข้างมันเลยทำให้จังหวะสตาร์ทไม่มีแรงบิดที่แบบ เนี่ยนะ เนี่ยเบิ้ลปุ๊บมันจะบิดไปทางขวานิดนึง เฉพาะตอนเข้าเกียร์ว่างนะครับหรือว่าไม่มีโหลดแต่เดี๋ยวพอออกตัวปุ๊บมีโหลดอะไรมันก็จะเป็นสไตล์เหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติแล้วแต่มันได้กลิ่นอายความดิบนะ <laughs> เราพร้อมจะลุยกันมานานละ อ่ารถมี เอ บี เอส มี traction control นะครับ ให้ถือว่า sizing ถ้าเทียบกับผมที่สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะ ผมว่ามันพอดีเลยนะไม่ได้รู้สึกว่ามันเตี้ยไปหรือว่ามันสูงไปนะ อื้อหือแล้วแฮนด์นี่แบบ พอดีเลยแม่อย่าเอาไปเข้าป่า <laughs> ทำเหมือนขี่ enduro เก่งนะครับเราแค่ อยากถูกไปเชือดเท่านั้นเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อ่านี่เขาจะสลับขบวนกันไปนะครับเนี่ยแต่ละคันนี่ต้องใส่เสื้อสีส้มด้วยนะครับ ผมก็ใส่อยู่เนี่ย <laughs> เราพร้อมแล้วอืม เนี่ยผมเอาขาขึ้นมาแตะบนเบรกอะ ไม่ต้องสไลด์อะไรเยอะแล้วนะส้นเท้าถึงพื้นเลยถือว่าไม่สูงนะเอาจริงๆผมว่าไซส์เอาจริงถ้าเทียบรถในตลาดที่เป็นไซส์ประมาณเนี้ย ถ้าเป็นแปดเก้าร้อยในค่ายอื่นนี่ผมว่ามันจะสูงกว่านี้เยอะเลยนะแต่ Moto Guzzi ก็ไม่ได้โหลดนะเออรู้สึกว่ามันสูงพอดีแหละสำหรับตัวผมนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันสูงไปหรือรู้สึกว่ามันเตี้ยไปอะ ปกติในไซส์แปดร้อยผมว่าจะมีความรู้สึกว่ามันจะสูงกว่านี้ ในตัวพันสองในหลายๆรุ่นเนี่ยยังเตี้ยกว่าตัวแปดร้อยในค่ายอื่นๆนะครับ ตอนนี้มีความรู้สึกเออ พอดีแล้วโช้คมันนิ่มนะครับพอผมนั่งลงมาปุ๊บเนี่ยน้ำหนักตัวผมตอนเนี้ย เจ็ดสิบเกือบแปดสิบโลนะครับพร้อมกระเป๋ามันก็ถ้ากดน้ำหนักมานี่แบบ โช้คหลังมันก็ยุบทำให้รู้สึกว่ารถมันไม่สูงเลย อ่าออกละ เป็นปลื้มมากได้ขี่รถออกจากโรงงาน Moto Guzzi นะครับ คันเร่งมัน smooth เหมือนกันนะเนี่ย วันนี้อากาศก็อารมณ์หน้าหนาวเมืองไทยนะครับ ยี่สิบกว่าองศา วันนี้เราต้องขับชิดขวา <laughs> มานี่จะชอบสับสนขับชิดซ้ายนะนี่นะ บรรยากาศในเมืองก็รถก็คนที่มาร่วมงานนะก็จะจอดกันแบบทั้งเมืองนะครับ เพราะมอนเดโลนี่คือเหมือนเป็นเมือง Moto Guzzi อยู่แล้ว มันเดโลมอนเดโลนะครับผมอาจจะอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย ผมจะมาขี่ที่จะงงหนึ่งก็คือชิดขวากับวงเวียนครับด้วยความที่วงเวียนเขาจะแบบมีเลนเอกเลนโทที่แบบค่อนข้างชัดเจนนะครับ เลนเอกเขาจะบวกใส่เลย ถ้าเอาแบบสไตล์บ้านเรานี่อาจจะแบบไม่รู้จังหวะนี่อาจจะมีบวกกันได้นะครับคนที่มาขี่รถยุโรปนี่ดูดีๆศึกษาเรื่องเลนเลนเอกเลนโทดีๆเพราะเลนเอกเขาไม่เบรกให้เลนโทนะครับ โอ้โห โอ้โหแต่กำลังเนี่ยเครื่อง smooth นะแต่ให้ความหนักแน่นแบบ ถือว่าเป็นรถที่สูบวีที่เครื่องยนต์ smooth เลยอะ นี่ขนาดอยู่เกียร์สองรอบรอบตึงเลยนะ ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะสามพันกว่ารอบ แต่รู้สึกว่าเครื่องยนต์มัน smooth มาก ตอนแรกผม image ว่ามันน่าจะสั่นกว่านี้นะ แต่นี้จะมีความสั่นไหวสไตล์รถสูบวีแหละซึ่งผมว่ามันก็เป็นอรรถรสเขาเรียกว่าเป็นอย่างหนึ่งของ เสน่ห์ของรถสูบวีแหละ แต่ไม่ได้สั่นมากมายเลยขนาดนั้นนะ แต่จะให้มัน ลื่นปื้ดเหมือนพวกสี่สูบเป็นไปไม่ได้แล้วแต่อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแหละที่ผมว่าคนที่ชอบชื่นชอบสไตล์รถสูบวีก็จะชอบที่แบบมันมีความสั่นไหวนิดนึง เขาเรียกว่ามี เขาเรียกว่ามี emotion นะครับมันให้ความสุนทรีในการขับขี่โอ้โหวิวสวยไหม นี่ผมอยู่เกียร์สองนะรอบยันยานนะครับ ยังพันแปดร้อยรอบนะครับดันเนิน กำลังเหลือๆ <laughs> ทางตรงโมเดโลจะเป็นเมืองแบบ ทะเลสาบนะครับ อยู่รอบทะเลสาบแล้วก็ เป็นเขาชันสูงนะครับ เสียงดูใต้ถังนี่แอบโหดเหมือนกันนะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป โอ้โหถ้ายืนขี่ได้แบบได้เลยอะ สไตล์ dual purpose นะครับพอดีเลยช่วงแฮนด์เนี่ยถ้าเทียบกับตัวผมนี่น่าจะแฮนด์ standard เขาไม่รู้เขาปรับขึ้นหรือเปล่าผมไม่มีความรู้สึกว่ามันหมอบเลยนะ ในปกติขับรถยุโรปผมจะด้วยความที่เราเป็น short body นะครับ ขี่รถยุโรปจะรู้สึกว่าเราหมอบๆหน่อย เวลาเรายืนขี่นะครับแต่นี้ผมแขนผมหย่อนอะ อารมณ์เหมือนแบบเอารถเดิมมาปรับองศาแฮนด์ขึ้นนะครับแต่นี่เขาไม่น่าจะปรับให้นะ เฮ้ยแต่รถมัน feel ดีเลยอะ balance ดีนะครับ บอกตามตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขี่ Moto Guzzi เลยนะ แล้วก็เอกลักษณ์ของเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นสไตล์เหมือน ที่ถ้าเราไปดูในคลิปก่อนที่เราไปชมกันที่โมโตเพล็กนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ เหมือนวาง layout เหมือนรถยนต์นะครับอย่างที่บอกว่าสูบวีวางขวางต่อห้องเกียร์แล้วก็ต่อเพลาขับไปด้านหลัง ถามว่าเนี่ยนะนี่ที่ผมขับเนี่ยจังหวะเนี่ยผมจับแฮนด์อยู่อะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันสั่นเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมรู้สึกสั่นด้วยความที่ผมขับรอบยานไปหรือเปล่าขาซ้ายจะมีความแบบสั่นดิ๊ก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 นิดนึง ที่รู้สึกว่าเป็น feel โอ้โหนี่จอดถ่ายรูปนะวิวสวยอันนี้คนอื่นนะไม่ได้เกี่ยวกับทีมเรา ที่จะรู้สึกขาซ้ายจะสั่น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 หน่อยๆมีความรู้สึกสั่นไหวที่แบบเออ รู้สึกว่า แปลกไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะครับ แต่ผมว่าจากที่คุยอ่ะคือเหมือนตอนเนี้ยหลายๆคนจะขนขวายหาเพราะว่ารถโมเดลใหม่ๆหลายคนมักจะทำแบบ เน้นสูบสองสองสูบสูบน้อยก็จริงแต่เน้นความ smooth นะครับ บางคนก็จะโอ้ยมอไซค์ บางทีมัน smooth เกินไปขับแล้วมันก็จะแบบออกแนวแบบ ดูเรียบง่ายเกินไปแต่พอมันมีสั่นไหวมันก็จะเรื่องเกิดเรื่องอารมณ์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ อ่าสับหนึ่งนะครับ โอ้โหดูวิวเดี๋ยวโคตรสวยเลย ทะเลสาบโซนนี้ค่อยสวยหน่อยนะ เป็นสีเขียวนะเมื่อวานผม อยู่ที่โคโมนะครับเป็นแหลมโคโมคือทะเลสาบเดียวกันแต่มันจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ น้ำไม่ไม่เขียวเท่าบริเวณนี้นะ อันนี้แบบเขียวเลยสวยนะครับ ยืนขี่นะ แต่ผมชอบท่ายืนว่ามันพอดีเป๊ะสำหรับตัวผมเลยนะ ไม่รู้สึกว่าต้องย่อนะครับ โหท่ามันได้เลยนะเนี่ย พับโค้งแคบ ยืน ยืนเลี้ยว <laughs> ทำเป็นเล่นไป เห็นอย่างนี้ทางชันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ด้วยความที่ถนนเขาเป็นภูเขานะครับ อาจจะขับไม่ได้เร็วอะไรมากด้วยมาแชลนำแบบไม่ได้ขับเร็วนะครับ แต่รถมันแอบมีกำลังพร้อมกระโดดไปเหมือนกันนะ โอ้โหเนี่ยพับแบบตัวยูแบบ <laughs> นี่ดีที่ขับไม่เร็วถ้าขับเร็วเนี่ยจะตกใจรถสวนทุกทีนะครับ เนี่ยทางก็แบบเป็นลงเนินเขาลงมาเลยนะ ผมเคยไปขี่รถที่โบโลญาแล้วก็มาขี่ที่นี่นะ feel เมือง feel ผมว่าสถาปัตย์การสร้างบ้านเขาในยุคแต่ละสมัยเหมือนน่าจะเป็นคนละ gen กันนะ <laughs> ไม่เหมือนกันเลย อันนี้เหมือนเป็นเขาเป็นซอกซอยเป็นถนนที่เล็กกว่านะครับ เหมือนโบโลญาน่าจะเป็นเมืองใหม่กว่าหรือเปล่าเพราะดูจากสไตล์นี่ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนนะ ถนนแอบแคบกว่าพอสมควรเลย แต่ด้วยพื้นที่จำกัดอย่างที่บอกมันเป็นพื้นที่ทางเขานะครับเนี่ยข้างหน้าเป็น ทะเลสาบ นี่ยืนสับเกียร์ <laughs> โอ้โชว์แบบ นุ่มอยู่นะ โชคนุ่มใช้ได้เลย อ่าเนี่ยเจอวงเวียนก็จะงงๆเลยนะครับ มาเชลต้องเบรกอ่ะเพราะเอ้ยต้องไปเขาเรียกว่าต้องไป ปิดเลนให้เพราะถ้าเกิดเจอเลนเอกมานี่แบบเขาบวกใส่เลยนะ <laughs> อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นนะเขาต้องปิดอย่างนี้ให้เลย นะเราไปไหนเราก็จะเจอแต่ Moto Guzzi นะครับ เห็นนะเขาต้องปิดอย่างนี้ให้พอไม่ปิดให้ตามมารยาทคือเขาจะบวกใส่เลย กลับแล้วเหรอ อันนี้ออกแนวเป็นหน้าร้อนของเขานะผมว่าหน้าหนาวน่าจะสวยนะแบบวิวข้างบนน่าจะเป็นแบบ ภูเขาเป็นหิมะปกคลุมนะครับแล้วก็ ข้างล่างนี่แบบช่วงแบบหนาวตอนปลายก็จะเป็นพื้นพื้นดินแล้วพื้นหญ้าละ <laughs> นี่ผมมโนไปไกลแล้วเนี่ย <laughs> ดันเนินครับ นี่ผมขี่เกียร์สองยันยานเลยนะ กำลังเหลือๆเลย ยืนขี่แบบชิวๆ โอ้โห แต่ผมชอบเสียงดูดใต้ถังว่ะ <laughs> วบ แต่ท่อเดิมนี่ถือว่าเงียบนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันเงียบกว่า ปกติถ้าเป็นสูบ V ในสไตล์รถยุโรปจะรู้สึกว่าจะมีเสียงท่อที่มันจะดังกว่านี้นะ อันนี้รู้สึกท่อค่อนข้างเงียบเงียบเลยแหละ แต่สิ่งที่ผมว่ามันมาทดแทนคือไอเสียงดูดใต้ถังเนี่ยแหละฟวบฟวบฟวบด้วยแบบ ดังสะใจมาก <laughs> ลองเบิ้ลหน่อย เนี่ยนะดูเสียงดูดเนี่ย ฟังนะ <laughs> เสียงดูดเนี่ยมันจะได้อารมณ์ผมว่าได้อารมณ์กับเสียงท่อนะเพราะเสียงท่อถ้าเกิดมันดังมากมันจะรบกวนชาวบ้านแต่เสียงดูดมันจะได้ยินแค่คนขับอย่างเดียวนะครับ เฮ้ยแต่ถือว่าเป็นรถที่ balance ขี่แบบ balance ดีเลยนะ ถ้าถามผมชอบ เหมือนช่วงรถมันพอดีกับคนที่แบบไม่ไม่สูงมากอย่างผมนะปกติจะเจอพวกไซส์เอไอไซส์ที่เป็นยุโรปแบบทำรถยุโรปเพื่อรถคนยุโรปขี่นะครับ อันนี้รู้สึกแอบพอดี ไม่น่าหรอกผมถึงเห็นที่คนที่ได้ขี่ วี แปดห้า เยอะมากเลยนะเป็นรถที่ขับดีหนึ่งรุ่นเลยอะ โอ้โหดูวิวเนี่ย โคตรสวยดูวิวเลยโอ้ my god มีความรู้สึกเหมือนยืนเลี้ยวแอบเลี้ยวง่ายกว่านั่งเลี้ยวนะ <laughs> คิดเองแบบว่า โอ้โหอันนี้เหมือนไม่ได้ขี่ทางไกลได้มาเพราะว่าเหมือนเขาแบบ สลับกันขี่นะครับมีหลายคนแบบรอหยอดเหรียญนะคนที่มาร่วมงานรอหยอดเหรียญอันนี้คือเป็นสล็อตของ ทาง Moto Guzzi Asia Pacific นะครับที่เขาจัดให้แบบ กลุ่มอันนี้มาเหมือนมาเป็น dealer นะครับ แล้วก็มีสื่อของเกาหลีอะไรพวกนี้มาด้วย มาขี่ก็เป็นสล็อตของพวกเรานะครับก็อันนี้สังเกตเขาข้างหน้านี่จะเป็นเอเชียกันเกือบหมดเลย อยากแอบไปลองไฮเวย์ไกลๆนะนี่แบบเหมือนให้ขับโอ้โหแต่ดู สวยว่ะ <laughs> กล้อง GoPro มันอาจจะดูมุมกว้างนะครับแต่ สายตาผมเห็นนี่คือแบบ ขี่รถยุโรปนี่มันสวยจริงๆ เป็นขบวนเลยนะครับสีส้ม ผมพยายามยืนขี่จะได้เห็นรูปขบวนนะครับนั่งขี่มันอาจจะเห็นเป็นมุมมองคนขับ นั่งขี่บ้าง แต่ผมชอบนะเนี่ยขนาดเนี่ยผมอยู่เกียร์สองนะรอบยานๆนะ ปกติมันต้องมีอาการสั่นนะที่โดยเราจะรู้จังหวะจังหวะหนึ่งที่แบบเอออาการนี้เราต้องสับหนึ่งแล้วว่าเพราะรอบมันยานนะครับแต่นี่คือมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะสั่นนะแต่มันก็ไม่สั่นสักทีนะครับ มีอาการแบบสั่นอ่อนๆเหมือนโหลดมันมาเยอะแล้วก็โหลดไม่ได้รอบนะครับ แต่ถือว่า อาการน้อยมาก ปกติมันต้องตึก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 เลยใช่ไหม เนี่ยเราเล่นเองครับ เราบวกบวกบวกเนี่ยรถเป็นเลนโทรถต้องจอดให้เรานะครับ แล้วก็มาที่นี่นี่คนข้ามทางม้าลายต้องเบรกนะครับต้องจอดเลยนะ ผมแบบข้ามทางม้าลายแล้วก็ติดแบบ ตอนที่เราไปเดินเล่นในเมืองเมื่อวันก่อนนะครับ รอให้รถไปก่อนแล้วเราค่อยไปพอเขาเห็นเหมือนเรายืนเขาเหมือนเขาอ่านใจเลยว่าเราอยากข้ามถนนนะเขาจอดให้เราข้ามทันทีเลยนะคนที่นี่ จริงๆสากลมันก็เป็นอย่างนี้นะเราประเทศไทยก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะคือรถควรจะหลบคนนะครับไม่ใช่คนหลบรถ <laughs> โอ้มุมนี้สวยว่ะขอยืนขี่หน่อย โอ้โหโคตรสวย วิวแบบทะเลสาบสวยมากอะ โชคนี่มึงแอบเมื่อกี้ขึ้นนึกลูกระนาดมา แอบซับแรงกระแทกได้ดีเหมือนกันนะ ผมว่า feel นี้นี่ขี่ออฟโรดน่าจะได้อารมณ์เลยนะ ด้วยขนาด sizing มันเหมาะกับตัวผมด้วยแหละมึง อยากลองอยากลอง <laughs> อ่าเรากลับมาที่หน้าโรงงานอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ รถเยอะมาก เนี่ยมาจากทั่วสารทิศนะครับมากันทุกค่ายนะไม่ได้มีแค่ Moto Guzzi อย่างเดียวแต่คืออย่างที่บอกแม่งานเขาเป็น Moto Guzzi นะครับแต่ใครที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์ก็ หาเรื่องมาขี่มาจอดแล้วก็มาเยี่ยมชมได้ อ่าถึงละ ไฟเลี้ยวอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เออกดถูกกดถูก <laughs> มันปุ่มสัมผัสไฟเลี้ยวมันไม่ค่อยเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับ เลยตกใจว่าไม่รู้ว่าใช่ไฟเลี้ยวแล้วมันออกแนวแหลมๆหน่อย ไม่ได้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับ ขี่ดีขี่ดี แหม รถมันขี่ง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะตอนแรกเข้าใจ feel ว่าคงจะแบบหนักๆอารมณ์แบบหนักกว่านี้อันนี้รู้สึกว่า feel มันได้ balance มันดีนะครับด้วยทรงสไตล์ที่แบบเป็น V ออกข้างเนี่ยมันเลยทำให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำ feeling กำลังเครื่องยนต์ smooth นะแต่ก็ยังมีความแบบ สั่นไหวในสไตล์รถสูบ V นะครับ นิดนึง สนุกสนานเลยทีเดียว ชอบความเนี่ย บิดแล้วมันจะมีสั่นๆหน่อยนะครับ ดับเครื่องยังไงวะ นี่คลาสสิกสุดปิดกุญแจเลย <laughs> โอ้ประทับใจประทับใจ ไม่ได้ลองความเร็วเลยมากนะแต่ก็ถือว่าได้จับ feel หลายๆอย่างที่แบบ เลี้ยว ความเร็วต่ำอะไรพวกนี้ก็ได้อารมณ์นะครับ รถมันไม่ใหญ่อย่างที่คิดนะ sizing กำลังดีเลยโอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกัน แหมมาอยากอยากขี่ตั้งแต่ไปโมโตเพคครั้งที่แล้วแล้วนะครับถือเป็นรถที่ขี่ feel ดีเลยทีเดียว วี แปดสิบห้า tt นะครับเพลาขับของผมไม่น่ามันนุ่มนวลใช่ Moto Guzzi จะได้เรื่องตัวเพลาขับนะครับ ที่เป็นเพลาต่อมาชุดเกียร์ แล้วเห็นไหมเครื่องยนต์เขาจะออกข้างมันเลยทำให้ feel ที่แบบว่า จุดศูนย์ถ่วงดี ความนุ่มนวลมีเพราะไม่ได้เป็น belt ไม่ได้เป็นโซ่นะเป็นเพลามาเลย ขับดีขับดี กับ Moto Guzzi V แปดสิบห้า นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ ชอบตรง sizing มันเหมาะกับผมนี่แหละโอเควันนี้เรื่องราวโดยมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ